ชมน้องสองคน
ค่ะ
ทีนี้ก็คือเกณฑ์ทหารนี่ตั้งแต่หนึ่งเมษายนเป็นต้นไปนะไม่เกินยี่สิบเมษายนเว้นวันที่หกเมษายนก็คือวันจักรีและวันที่สิบสอง
ใช่ค่ะ
สิบสาม สิบสี่ สิบห้าเนื่องจากว่าเป็นวันสงกรานต์นอกนั้นก็คือ หนึ่งเมษายนถึงยี่สิบเมษายนตรวจเลือดเกณฑ์ทหารนะฮะ
ค่ะ
ก็เมาแล้วอย่าไปชกกันล่ะเพราะทุกที่เมาแล้วชอบชกกันเหลือเกินนะฮะเราพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าโอ้โหเรื่องใหญ่เลยนะฮะ
ค่ะ
แก้รัฐธรรมนูญของพลังประชารัฐมาแล้วฮะรายมาตรามาแล้ว
เขาจะยื่นเองใช่ไหม
ถูกต้องฮะ
ไม่รวมกับใครฉันยื่นเอง
ถูกต้องฮะนะฮะมาแล้วนะฮะมีมาตราไหนบ้างแก้ประเด็นไหนบ้างเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาขยี้กันเรื่องนี้ฮะ
ค่ะ
ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่รางวัลที่หนึ่ง สี่เจ็ดสอง สองเจ็ดศูนย์เลขหน้าสามตัว เจ็ดห้าห้า สองแปดสาม เลขท้ายสามตัว สามเก้าสาม ห้าเจ็ดเจ็ด เลขท้ายสองตัว ศูนย์ห้า
ยาคักเฮียงเจียคีเพียง แก้ไข้เปลี่ยนฤดูหนาวหนาวร้อนร้อนท้องขึ้นท้องเฟ้อ ยาห่วงสัวจีกิบอีแก้